สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นฮีโร่ใหม่ที่มีชื่อว่า Lorion นะฮะ แล้วผมจะพาทุกคนไปแนะนำเซตไอเทม rune พลังแฝงนะ ไปดูกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน ไปที่ไอเทมนะ ไอเทมผมจะใช้เซตนี้นะทุกคน บอกเลยคอมโบเดียวหาย อันสุดท้ายไม่ต้องใช้เจาะเกราะเวทหรือว่าอะไรนะ แค่นี้มันก็แรงมากพอแล้วทุกคน ไปดูที่ rune นะ rune ผมจะใช้เจาะเกราะเวทนะ นี่ Desolate 10 นะ แล้วก็ Stand 10 นะ ทุกคน แล้วก็สีม่วงจะเป็น Protect 5 นะ แล้วก็ Spirit 5 นะ แล้วก็ไปดูที่พลังแฝงกันเลย พลังแฝงผมใช้เซตนี้นะ เซตที่มากับมันเนี่ยแรงบอกเลยคอมโบเดียวหายทุกคน เจอกันในเกมครับ ลุย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม แล้วนะทุกคน วันนี้จะมาสอนเล่นตัวใหม่ Lorion นะ ตัวนี้บอกเลยโหดจัดที่ผมไปลองเล่นมานะ แบบคอมโบชุดเดียวหายอ่ะ แบบแรง ยืนได้นานด้วย ตัวนี้มันจะเหมือนแบบ3ตัวในร่างเดียวอ่ะ แบบ ดาซี่บวกเพนบวกแม็กนะ แบบ skill ก็เหมือนดาซี่แบบเคลื่อนย้ายไปแบบ skill 2ก็เหมือน skill ของเพนนะ แล้วก็มีสายฟ้าปั่นแหละ สายฟ้าเหมือนแม็กนะ ช็อตด้วย ฉีดเหมือนดาซี่ได้ด้วยนะ แค่เราเก็บ stack นะทุกคน เราจะมาอธิบาย skill กันเลย skill 1ก็คือแบบปล่อยลูกบอลออกไปนะ ปล่อยได้2ทีนะ กด2ที กดครั้งที่3ลูกบอลจะกลับมาที่ตัวนะ แล้วมันจะ combo กันยังไงเหรอ ก็คือ combo กับ skill 2นะ แบบนี่ไงทุกคน เราจะปล่อย skill 1ออกไปก่อน ครั้งหนึ่งหรือว่า2ครั้งก็ได้ ไปยังจุดหมายนะ แล้วก็เราก็กด skill 2ไป มันจะ warp ไปนะ แล้วก็มันจะเหมือน skill ของเพนนะ skill 2 warp ไปเหมือนเพนเลย เตรียมดูทุกคน นี่เราก็จะกดมา กดลูกประคำมา มันจะเป็นการระเบิดนะ เป็นการระเบิด นี่ไง ดูทุกคน นี่เตรียมดู นี่ไง ระเบิดไปดิ แบบมีสายฟ้าช็อตด้วยนะ เป็นการระเบิดของ skill 1บวก skill 2นะ เป็น combo สุดโหด ถ้ามันไม่ตายเราก็กด skill 3นะ skill 3หรือ skill ultimate จะเป็นการ ปล่อย การขึ้นระเบิดนะ ปล่อยขึ้นระเบิดแล้ว ทำการยกศัตรูขึ้น 1.5 วินะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ดู เตรียมดูนะ นี่ วาร์ปไป ยกขึ้นนะ นี่ไง แบบระเบิดโคตรแรงอ่ะทุกคน ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะทุกคน เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ นี่ไง เตรียมดูนะ เป็นไงล่ะ ระเบิดโคตรแรงอ่ะทุกคน skill 1สามารถใช้นี้ได้นะ บวกกับ skill 2เราใช้นี้ นี่เราปล่อย ไปยังจุดที่เราจะ warp ไปนะ หรือจุดที่เราจะฆ่า ฮีโร่ตัวนั้นๆ แล้วเราก็กด skill 2ไปเลย ดู มันหนีแล้ว นี่ เรา skill 1มันปล่อยได้อิสระนะ ทั้ง2ครั้งเลย แล้วก็เวลามันเรียก skill 1กลับมา มันก็จะสร้าง damage กลับมาเหมือนThe Flash แล้วนะ ที่พุ่งไปกลับนะ เหมือนกันเลยทุกคน โคตรเท่ เอฟเฟกต์โคตรเท่ เอฟเฟกต์ skill โคตรเท่ ดูทุกคน นี่ไง combo ไม่แตก มันใช้ ulti ไง มันจะยกขึ้น เป็นการระเบิดแล้วก็ยกนะ skill ultimate ของเรา ส่วน item rune พลังแฝงอะไรก็อยู่ต้นคลิปดูได้เลยนะทุกคนผมใช้เซตนี้จริงๆ แรงจัด นี่ไงมันจะลอยเหมือนดาซี่ ยังไงเพื่อน ยังไง โดดไปแล้วนะ บนเรา เอายังไงล่ะ เอายังไงล่ะ นั่นไง เป็นการสร้าง damage เวทกลับคืนมานะ ปล่อยลูกบอลเหมือนกระสุนวงจักรนะทุกคน นี่ไงมันจะมีสายฟ้าตลอด ก็จะ combo ปุ๊บ พุ่งได้แบบ โหยัง แล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคน มันจะเป็นแบบ cooldown แบบเร็วมากอะ เร็วแบบ combo ต่อเนื่องได้เลยทุกคน ดู เตรียมดูนะนี่ warp ไม่ warp skill ผมลืมบอกไปนะ skill หนึ่งจะเป็นการ ปล่อยลูกบอลออกไป2ครั้งจะเป็นการเก็บ stack 2ครั้งนะเพื่อใช้ passive ในการฉีดนะฉีดเหมือนดาซี่ แรงมากทุกคน แบบแรงโคตรๆอ่ะ เหมือนดาซี่เป๊ะเลย เตรียมดูนี่ combo นี่ ยก ยกนะ ยังไงโดนสายฟ้า ลูก skill หนึ่งนี่ก็แรงนะทุกคน นี่ปล่อย skill หนึ่งไป combo skill 2เรียบร้อย ตายเหมือนเพนแบบ3ร่างใน ตัวเดียวเลยทุกคนไปลองเล่นดูนะ แรงมากบอกเลย เพื่อนขอโทษช่วยไม่ได้ โหดมากบอกเลยตายยากมากทุกคน combo ต่อเนื่องรัวๆอ้าวยังไงเพื่อนยังไง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเพื่อน เรียบร้อยไหม โอ้โหโดนซ้อนอีก หนีได้นะ ยีน่าเล่นโหดนะทุกคน จะเป็นการระเบิด ของลูกบอลเกมจิของนารูโตะนะ ไปเราไปแกงบนกันดีกว่า เรียบร้อย ลุยลุยเราจะเดินเกมกันแบบ เป็นทีมนะทุกคน อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนเราโดน ฝั่งนู้นก็มี Lorion นะ คือผมเล่นโหมดธรรมดานะทุกคนไม่ได้ลงแรงเพราะว่าเพิ่ง เข้าไงต้องมาหัดเล่นก่อน เดี๋ยวถ้าเอาไปเล่นในแรงเดี๋ยวเขาจะหาว่า กากทำไมไม่ไป หัดเล่นใน โหมดธรรมดาก่อนเดี๋ยวก็โดนดราม่าโดนด่าอีกนะ งั้นเราก็ต้องมาหัดเล่นในชำนาญ skill ก่อนนะ ยังไงเพื่อนจังหวะนี้ นี่ไง skill หนึ่งพุ่งไปเรียบร้อยเป็นไง combo ต่อได้พุ่งได้อีกเป็นไงล่ะ cooldown โคตรเร็วอ่ะทุกคนขนาด ยังไม่เวล15นะเนี่ย แค่เวล10เอง cooldown แบบปึ๊บปึ๊บแล้วอ่ะ อ้าวยีน่าเพื่อนเป็นไรเพื่อน เรียบร้อย อย่าเพิ่งออกเพื่อนอย่าเพิ่งออกใจเย็น ใจเย็นเพื่อน skill 1 cooldown เร็วมากนะ เอาโดนดักเราโดนดักยังไงทุกคนจังหวะนี้นี้ เรียบร้อย หนีได้นะเป็นไงล่ะ เอื้อยังไงเอื้อขอบคุณเพื่อน ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมาก ตอนนี้ คิดว่าการเงินเราน่าจะนำอยู่นะ แต่นาคอสฝั่งนู้นก็เล่นดีนะทุกคน นาคอสฝั่งนู้นนะ ไอเทมสามารถออกแบบ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะเพราะว่ามันแล้วแต่เกมแล้วแต่การเจอฮีโร่นะว่าเราจะเจอฮีโร่แบบไหนนะ เฮ้ยเพื่อน พลเอกประวิตรอ้าว เรียบร้อยนะฮะอย่าเพิ่งหลับนะ อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับเพื่อน ชอบนอนจังเลยเนี่ย ยังไงยังไงจังหวะนี้ combo ยกเป็นไงล่ะ combo ต่อเนื่องเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยนะ มาดีลูกเราแรงนะลูกเราแรงนะเพื่อนเรียบร้อยไหมล่ะมาดิมาดิ แรงนะจะบอกให้ อย่า คือ skill 2มันจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรเก็บ stack ได้2ครั้งนะ เราเก็บไว้ ใช้ combo ได้เลยให้2ครั้งให้มัน โหลดไว้เลย2ครั้งนะ แต่ ไม่โหลดไว้ก็ได้เพราะว่ามันเร็วอยู่ใช้ได้เร็วอยู่ เสียงอาจจะไม่ชัดนะทุกคนเพราะว่าแบบ พูดในไมค์มันเป็นยังไงเครื่องอัดไม่รู้ ดูความสนุกไปก่อนนะ เอื้อใจเย็นเพื่อนใจเย็น เกือบตายนะ นาคอสพิวอยู่นะฝั่งโน้นนะ แต่ก็ตายทีมเราเหมือนเดิม เพื่อน เรียบร้อยไม่มีใครมากันเล่นเลย เอื้อใจเย็นเพื่อนใจเย็นโจ๊กเกอร์ใจเย็น เป็นไงล่ะตอนเรียกกลับมานี่แบบ damage เวทแรงนะ ยิ่ง late game ไปยิ่งแรงนะไอตัวเนี้ยยิ่งเก่ง มันจะเก่งช่วง ประมาณกลางเกมถึง late game นะ เพราะว่ามันจะได้ใช้ combo ให้ ได้ไง combo มันจะได้ตายในชุดเดียวไงทุกคน โอ้โห เอฟเฟกต์ โอ้โทษที เอฟเฟกต์ อลังการมาก ขนาดไม่มี skin นะเนี่ย ถ้ามี skin นี่บอกเลย โอ้โห อลังการ เฮ้ย พลเอกประวิตรหลับอีกแล้วเพื่อน ใจเย็นใจเย็นประวิตร เป็นไงล่ะ พุ่งไป แรงมากนะทุกคน ฝั่งนี้เรา carry เราก็โหดอยู่นะ ดูนะ ดู มาดิ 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 เป็นไงล่ะ เจอสายฟ้าช็อตเรา เป็นไงล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ แต่ถ้าเอาไปเล่น jungle นี่น่าจะแบบ skill โคตรแรง ประมาณ The Flash The Flash โคตรป่วนนะ ดูแล้ว มาดิ นาคอส มาดิ เพื่อน นี่ไง ปล่อยมันจะวิ่งนะ เป็นเส้น สร้าง damage เวทตลอดเวลา ใครที่ดูก็ฝากติดตามช่องYouTube ด้วยนะ มารีวิวเรียบร้อยไหมเพื่อน นาคอสใจเย็น skill 2ไม่มา skill 2ไม่มา เรียบร้อย skill 2 reload อยู่นะ ไม่ทัน ถ้ามี skill 2เราก็หนีได้ เรื่อยๆอ่ะ เมื่อกี้ แถมเราพลาดเองเมื่อกี้เราใช้ skill 1ไปก่อนนะ skill 2มามันเลยใช้ skill 1ไม่ได้เมื่อกี้ โหลดไม่ทัน ใครที่ดูก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามTikTok ด้วย TikTok ด้วยนะครับ ทางช่อง Oiy29 ชื่อ TikTok นะ ครับผม เพิ่งหัดพากนะทุกคน อาจจะ ไม่เท่าไหร่ ขอโทษขออภัยด้วย เอายังไงเพื่อน ดูเอฟเฟกต์ ระเบิด อลังการ ผมดูทีแรกผมนึกว่าดาซี่อะทุกคน เราจะซื้อก่อเกิดนะของเราเริ่มฟูแล้วทุกคน เราฆ่าไป8ตัวแล้วตอนนี้ ตายหนึ่ง เอายังไงล่ะเอายังไงล่ะนาคอสมาเด เฮ้ยนาคอสไม่มีว่ะ เฮ้ยจังหวะนี้ เอา โดนลุมแล้วโดนลุม3ทุกคนนาคอสเข้าอีก นาคอสเข้าอีกเรียบร้อยหนึ่งนาคอสตายไง โอ้โห ตายไงเนี่ยมาหลอดเนี่ยโดนอะไรทุกคน ผมโดน เฮ้ย เราฆ่าได้2คิวได้ไงวะเมื่อกี้เราโดนลุม4อ่ะ โอ้โห นาคอสก็ตายโดน skill อะไรตายแต่มาหลอดน่าจะโดนลูกประคำskill หนึ่งนะตายเมื่อกี้พุ่งไปชนนะ โอ้โหอย่างเกียนโคตรแรงอ่ะบอกเลย แล้วก็ เมื่อกี้ใครสงสัยก็กลับไป replay ดูได้นะ ผมก็งงเหมือนกันเมื่อกี้ตายได้ไง ฝั่งโน้นนะ ผมนี่ตายแน่นอนเพราะว่าโดนลุมไป เอายังไงล่ะ คูเนบิต carry เราโดนเรียบร้อย มาดิมาดิมาดิเรานี้เก่งนะเพื่อน เอาไงล่ะเฮ้ยพลเอกประวิตร ไม่หลับแล้วนี่วะ เอาไงล่ะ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  โจกไปดิ เอายังไงล่ะโอ้โห skill เพ ตัวลูกประคำแตกเป็นไงล่ะ เราสามารถปล่อยไว้อีกทางหนึ่งแล้วไปอีกทางหนึ่งมันจะชิ่งกันนะทุกคน ชิ่งกันเป็นสามเหลี่ยม โหดนะ นี่ก็เกิดเรามาแล้วทุกคน อ้าวจบเกมอย่างนี้ จบเกมทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยเลยจังหวะนี้ ดูใครจะได้ MVP ทุกคน เรียบร้อย ผมเองนะตัวใหม่บอกเลยโกงจัดไปลองเล่นดูนะทุกคน ใครที่ได้แล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย